ครับผมสวัสดีครับพบกับผมเวียนนะครับผมมาจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นคาโป้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะเป็นของ Musedo เลยนะครับผมนะรุ่น MC-5 นะครับผมนะ นี่ลักษณะก็แบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเอางานให้ดูกันเลยนะครับผมนะงานคาโป้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ ขนาดก็ประมาณ1ฝ่ามือได้นะครับนี่ ทำจากวัสดุโลหะอย่างดีนะครับผมนะระบบเป็นแบบสปริงแหนบแบบนี้เลยนะครับผมนะ แบบตัวนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับผมนะแบบ กดแน่นมากตัวนี้นะครับผมนะนี่ครับผมต้องใช้แรงหน่อยนะครับผม แบบจับแบบกระชับมากนะครับผมนะมียางรับตรงนี้ด้วยนะครับ นะไม่ทำให้กีตาร์เป็นรอยตรงคอเป็นรอยนะครับผมนะ นี่แล้วก็เขาจะมีตัวเอาไว้งัดหมุดให้ด้วยนะครับผมนะไว้สำหรับ ถอดเปลี่ยนสายนะครับผมนะนี่ ถอดหมุดออกมาเพื่อเปลี่ยนสายนะครับผมนะเป็น ส่วนตัวคาโป้ก็จะเป็นสีเงินนะครับผมนะสีเทานะครับ นี่เลย นะก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา350 บาทเท่านั้นนะครับผมนะคาโป้แบบว่าคุณภาพดีมากเลยนะครับผมนะ นี่ Musedo นะครับผมนะก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับหรือท่านใดสะดวกอยากจะเดินทางมาดูที่ร้านก็สามารถเชิญได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ